ได้จริงๆแล้วอ้ำบอกแต่งานนี้ต้องปะพี่เอก็บอกว่ายังไงก็ต้องลดพุงนิดนึงเดี๋ยวหน้าอกนมอ่ะมันนำพุงไอ้ไม่ใช่พุงอ่ะนำนมเลยอยากให้นมอ่ะนำพุงบ้างอะไรเนี้ย
แล้วก็ไปลดพุงเลย
ประมาณนั้น ก็ทุบสุดพลังอ่ะก็เนี่ยแบบว่าไม่กินข้าวเลยวันนี้ทั้งวันหิวมากแล้วอ่ะครับ
แล้วสรุปวันนี้นมนำไหมพี่หรือว่าพุงนำ
ก็ต้องถามพี่ๆนักข่าวน้องๆนักข่าวดูว่าพี่เอไม่ได้อยู่ล่างเวทีก็พยายามเขมวแล้วนะครับแต่อย่าถ้ารูปไหนที่พุงนำก็อย่าเอาออกแล้วกันนะครับพี่เอขอครับ
แสดงว่าจัดเต็มงานนี้เหรอ
ใช่ครับเต็มที่เต็มเหนียวเต็มเหนียวครับ
ครับ ครับพี่เอถามถึงข่าวหน่อยเขาบอกว่ามีลูกน้องโกงเงินพี่เอ500,000
ครับ ครับ
บาทอันนี้ยังไง
อ๋อก็แบบว่าคง เขาเรียกว่าเป็นการทำงานแล้วก็บางทีคือบางทีเอาเงินไปแล้วก็ไม่บอกเอาไปหมุนก่อนอย่างเนี้ยคือจะใช้คำว่าโกงก็ไม่ได้อย่างเนี้ยคือเอาไปหมุนก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็เลยบอกว่าถ้าไม่มีก็บอกอย่างเนี้ยเดี๋ยวจะให้ยืมอย่างเนี้ยแต่อย่าเอาไปแล้วไม่บอกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พี่เป็นผู้จัดการดาราแล้วต้องรับผิดชอบเพราะว่าอย่างนั้นเดี๋ยวดารานักแสดงเขาไม่ได้แล้ว
อืม
ใครจะเป็นคนรับผิดชอบพี่เอก็เสียแบบนี้พี่เอก็เลยบอกว่านอกจากเอาไป500,000แล้วพี่เอต้องควักเงินตัวเองเนี่ยค่ะหลังจากหักคอมมิชชั่นเรียบร้อยแล้วเอาไปให้นักแสดงก่อนแสดงว่างานนี้พี่เอนอกจากโดนน้องลูกน้องเอาไปใช้ก่อนแล้วก็ยังโดนปล้นอีกเพราะว่าต้องเอาไปใช้ให้กับดาราด้วยอย่างเนี้ย
ค่ะ ค่ะ แล้วมีผลมาตรการอะไรกับคนนั้นไหมคะ
ตอนนี้
ก็จะไม่ให้จับเงินอย่างเนี้ยครับก็ให้นั่งเฉยๆตอนนี้แต่ก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่เหมือนเดิมแต่ก็ให้นั่งเฉยๆเพราะว่า
ไม่ได้ไล่ออก
แสดงว่าตอนนี้ตามตัวเจอแล้ว
ก็คือแบบว่าคือเขาก็บอกว่าโอเคในเมื่อเขาสารภาพว่าเขาเอาไปแล้วจริงๆเขาไม่ได้โกงขนาดที่ว่าไม่ยอมรับพี่เอก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่พี่เอรู้เพราะฉะนั้นก็ให้นั่งเฉยๆไปก่อนไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแล้วเดี๋ยวให้คนอื่นเนี่ยทำงานหน้าที่เธอไปแล้วก็เดี๋ยวเงินเดือนอะไรเดี๋ยวพี่เอจัดการจ่ายเองอย่างเนี้ยครับ
เหมือนเป็นการบีบทางอ้อมไหมคะอย่างนี้เดี๋ยวพอฟังแล้วเออ
ได้เงินเดือนครบไม่ได้บีบทางอ้อมเลยครับก็ได้เงินเดือนครบเหมือนเดิมบอกว่าสบายนั่งสบายแต่ไม่เหมาะกับการจับเงินจับทองอย่างเนี้ยครับผม
อันนี้เคลียร์
เหล็กอะไรเพิ่มเติมขึ้นไหมพี่
ก็กฎเหล็กก็คือว่าถ้ามีอีกครั้งหนึ่งก็ต้องเข้าใจแล้วว่าไม่ได้แล้วอย่างเนี้ยก็ถึงขั้นแบบว่าเด็ดขาดอย่างเนี้ยครับผม
ตอนนี้
ทำงานมาหลายปีมีเกิดเหตุการณ์นี้ครั้งแรก
จริงๆเหตุการณ์แบบนี้มันก็ จริงๆคือตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจกระทำแต่คือเขาไม่กล้าบอกเราในสิ่งที่เขาอาจจะลำบากอยู่ช่วงนี้อย่างเนี้ยซึ่งเราก็ต้องมานั่งจับเข่าคุยว่าบางครั้งอยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ยมีอะไรต้องบอกให้หมด
อืม
อย่างนั้นมันจะไม่ดีถ้ารู้ตอนหลังอย่างเนี้ยครับ
อื
ครับผม
มอืม
แต่ว่าก็มีกฎเพิ่มเติมเนาะ
ก็ ใช่
เพิ่มเติมเพิ่มเติม
ใช่
ตอนนี้เคลียร์ลงตัวหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหมสำหรับคนนี้
ใช่ครับเรียบร้อยครับหมดทุกอย่างแล้วฮะ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวครับคงเรื่อยๆทยอยจ่ายแต่พี่เอก็หักเป็นเงินเดือนไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> ก็ไม่จ่ายเงินเดือนก็หักในเงินเดือนอย่างเนี้ยครับผมครับ
เออเออเออ เออ
มีเจ็บใจไหมพี่แบบลูกน้องเราเองหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยแบบว่าเจ็บใจแต่ก็คือเป็นห่วงมากกว่าว่าอย่าทำแบบนี้กับใครอย่างเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าโอเคพี่เอให้อภัยแต่คนอื่นเขาไม่ให้อภัยนะ
อืม
คนอื่นเขาไล่ออกเลยนะแต่พี่เอเนี่ยยังมีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่ไม่มีครั้งที่สามดีกว่า
อ่า
นะครับประมาณนี้
แต่ก็มีโอกาส
ให้โอกาสน้อง
ใช่ครับผมก็อาจจะจำเป็นจ ริง ๆ เรื่องอะไรก็ไม่รู้อาจจะแบบว่าติดผู้ชายหรือเปล่าพี่เอก็ถามอย่างเงี้ย
เออเออเออยังไงยังไงยังไง
เออ
บอกว่ายังไงพี่เอ
ก็บอกว่าหนูไม่ได้ติดค่ะอ้าวไม่ได้ติดแล้วเอาไปไหนเอาไปไหนหมดโทรไปหาคุณแม่คุณพ่อเขาก็บอกว่าไม่เคยได้รับเงินจากหนูเลย หนูไม่รู้ค่ะ หนูไม่ตอบ
สรุปก็ยังไม่รู้อีกว่าผู้ชายเปล่า
ใช่พี่เอก็ว่าน่าจะประมาณนั้นนี่เนี่ยฮะ
อ่านะ
คนนี้ไม่ค่อยสวยอ้วนๆเตี้ยๆก็เลยอาจจะมีสิทธิ์ที่แบบไม่มีสิทธิ์เลือกเหมือนพวกน้องๆใช่ไหมคะไอเดีย
ไม่โอเคเลิศ
นั่นไงมันตรงนั้นไง
โอเคไหมฮะ
นะครับผม
ได้ขอบคุณครับ
พี่เอค่ะ
จ๋า
ยังไงฮะ
มันมีข่าวว่าพี่เอจะปั้นเด็กใหม่แต่ก็ต้องเบรกไว้ก่อนเพราะว่าณเดชน์หมากอะไรก็ยังมาแรงกลัวบอกว่าเด็กรุ่นใหม่มา
ครับ
ตามไม่ทัน
ดังไม่เท่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วคือการปั้นเด็กใหม่เนี่ยเราต้องใช้เวลาเตรียมงานไม่ใช่ว่า วันสองวันหรือว่าปี2ปีบางทีเป็น
ค่ะ
3-4 ปีก็มีคือพี่เอว่าถ้าเราจะทำตอนนี้เนี่ยเราต้องดูจังหวะแล้วก็ความเหมาะสมไม่ใช่ว่า
ค่ะ ค่ะ
หมากหรือณเดชน์จะแรงคือ
เออ
เราไม่ได้เอามาแบบว่าตีกันคน
อ่า
ละสไตล์กัน
ค่ะ
แต่พี่เอว่าเหมือนกับช่วงนี้อาจจะแบบว่าอยู่ในจุฑาเทพอะครับในจุฑาเทพก็เล่นชื่อน้องเจมมาเนี่ยครับก็มีแล้วก็สำหรับคนใหม่ที่เข้ามาอาจจะยังเรียน
เออ ค่ะ
acting ไม่เต็มที่ยังไม่พอที่จะออกไปสู่สายตาประชาชน
อ๋อ ค่ะ
ก็ขอเวลาหน่อยให้กล้วยมันแก่นิดนึงจึงจะตัดออกจากเครือแล้วเดี๋ยวเวลาสุกแล้วจะหอมหวานอร่อยอย่างเนี้ย
อ๋อ อ่ารอก่อน
ต้องรอไปก่อน
ครับผมใช่ครับผม
รอก่อน ไม่ใช่ว่ากลัวจะไม่ดังเท่าอะไรอย่างงี้อืม
ไม่ครับไม่ครับเพราะว่าทุกวันนี้น้องๆก็แบบณเดชน์ก็บอกเวลาเขียนการ์ดอวยพรขอให้พี่เอปั้นเด็กให้ดังๆนะครับไอเดียการ์ดปีใหม่อะไรแบบนี้ซึ่งแบบว่าดีใจที่แบบว่าเขาแบบเหมือนกับใจกว้างอ่ะนึกออกอ่ะ
เออ อืม เออ
คือแบบว่ารู้ว่าเป็นอาชีพของพี่เอเนี่ยครับผม
ให้โอกาสรุ่นน้อง
เรียกง่ายว่าเด็กที่ออกจากมือพี่เอจะต้องเปรี้ยงทุกคน
นะครับ
เปรี้ยงทุกคนคือคาดหวัง
เลยไหม
คืออันนี้มันก็จริงๆแล้วจะพูดบอกว่าเปรี้ยงขนาดนั้นไม่ได้อาจจะพวกที่ไปกับโออิชิอาจจะได้เป็นซูเปอร์สตาร์กับพี่เอบ้างก็ได้
ไว้อย่างนั้น
ขายของขายของนิดนึงแต่ก็คือบางทีก็เปรี้ยงเป็นนางร้ายก็มีเหมือนน้องเนยโชติกากุ๊บกิ๊บอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ที่ว่าเขาอยู่ในสถานะไหนในวงการบันเทิงนี้อย่างเนี้ยครับผม
อืม อ่า อืม
โอเคไหมครับ
อืมโอเคค่ะ
โอเคได้ครับสวัสดีครับ
แป๊บนึงนะครับขอ insert ก่อนครับ insert ก่อน
เบาๆค่ะ
insert ก่อนนะครับ insert ขยับ